เอาละครับ ร่องรอยของ Trailblazer นะฮะ Standard มีแค่โช้คอย่างเดียวที่เป็นโช้ค Iron Man โฟร์ Cell Foam นะครับ เอ่อ Foam Cell Pro อย่างอื่นเดิมหมดโช้คเดิมความสูงเดิม มีแค่นั้นสิ่งที่ได้มาในวันนี้ <laughs> นั่นก็คือ ข้างหน้าไม่เจ็บเลยนะฮะ ข้างหน้าไม่มีอาการเจ็บปวดเลย ข้างหน้าไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่สิ่งที่เจ็บปวดครับ นี่ครับ ชายบันได ด้านล่างนี้ สองจุดห้าครับ ร้อยแปดสิบ เริ่มแล้วนะครับ หัวใจจะวาย ลูกๆหลับสนิท ฝนกำลังมาข้างหลังนะครับ เห็นทางด้านหน้านะฮะ นี่มันไม่ใช่ลูกระนาดธรรมดาเป็นระนาดทุ้มด้วย ใหญ่โต พร้อมครับ เปิดแล้วครับ โอเค
ช้าเข้าไว้ครับช้าเข้าไว้ออกขวานิดนึง ออกขวานิดนึง ขวานิดนึงออกขวานิดนึงช้าไว้ลิ้นลิ้นดัน ค่อยๆตรงค่อยๆตรงเบาเบาบันได เบาเบาเบาโอเคตรงตรง ถูกต้องถูกต้องช้าไว้ช้าไว้ ออกซ้ายนิดนึงออกซ้ายของท่านนิดนึงเบาเบาเบาหยุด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 ติดติดสเก็ตติดชายถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังหักขวา โอเคเจือนไปทางด้านซ้ายเจือนไปด้านซ้าย ค่อยๆดัน เบาออกขวาพวงเราออกขวา ออกขวา ออกขวาได้ดัน เบาออกขวาออกขวาพวงเราออกขวาพวงเราออกขวาเบาเบา เบาเบา ออกซ้าย เอาละคราวนี้จะเบาเบาเบาค่อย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 ๆ ลิ้นลิ้นลิ้นผมดูให้ก่อน แบะขวาออกมารับหน่อยโอเค ไป ไปดัน สู้ด้วย traction มามามา ดา traction ออกขวาแบะแบะขวาไว้แบะขวาไว้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะเอาขวาขึ้นเลยนะ จอ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ท้องรถกันนะฮะว่าเจออะไรบ้างนี่ครับ มุมนี้ หนึ่งมุมงัดเข้าไป บันไดมีโคลนนิดหน่อยนะครับ บริเวณใต้ท้องทั้งหมด โอ้โห ไม่ถึงนะฮะ แต่จังหวะถอยจะมี ช้อนดินเข้ามาเห็นไหมฮะสองจุด ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งแดงๆนะครับ จังหวะมัน take ตัวถอยออกมานะครับ เกียร์ transfer ไม่มีเยิ้มไม่มีโดนนะครับ ความสูงของ Trailblazer นี่เป็น standard ทุกอย่างเอาอยู่ฮะ เอาอยู่ฮะ ถือว่าถ้าอุปสรรคไม่ได้เป็นออฟโรดหนักๆเนี่ย คันนี้สามารถผ่านได้สบายครับ Trailblazer ครับ เอาละครับ ตอนนี้สองฐาน หลักๆที่เรา มาทดสอบรถก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะไปอีกจุดหนึ่งนะฮะ ที่บกพาไปทดสอบทดสอบสมรรถนะพูดผิดพูดแผดไปหมดแล้ว ตอนนี้อยู่ในโหมด โฟโล เอ็ม หนึ่ง นะครับ ใช้เกียร์ ต่ำสุดเลย ก็ตามๆกันไปนะครับ สรุปของ Trailblazer นิดนึงเอ่อ ถ้าเป็น Standard ในเรื่องของการขับขี่
เติมบายพาสซ้ายมาได้นะครับบายพาสซ้ายมือได้
นะครับ การขับขี่ทางออฟโรดทั้ง โฟร์ High และ โฟร์ Low เอา โฟร์ Low แล้วกันนะ ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าผ่านได้ ถ้าไม่ติดในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง เช่นมีอะไรฮะ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง ต้นนี้เป็นหนามด้วยนะครับ จะมาทักทายกันหรือเปล่า นะฮะ ตอนนี้ลมแรงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าไม่ติดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะครับ ก็สามารถผ่านอุปสรรคอย่างที่ Trailblazer วันนี้ได้มาทดสอบในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างค่อนข้างง่ายดายนะ ถ้าไม่ติดตรงนี้นะฮะ เอาละครับ จุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างเสียวนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องช้อนลง ความสูงก็น่าจะประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะครับ ต้องค่อยๆหยอดลงไป เพื่อไม่ให้สเกิร์ตด้านหน้ามันกระแทก เอาละครับ อาจจะมีถูกท้องนิดหน่อยครับ ด้านหน้า
แรปเตอร์ระวังตอไม้ซ้ายมือนะครับ
ผ่าน ผ่านครับ ก็ถือว่าผ่านได้ด้วยแรงบิดด้วยระบบ Traction Control ที่ให้มากับ Trailblazer นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ เอ่อ ไม่ ไม่เปรียบเทียบกับยี่ห้อต่างๆแล้วกัน ก็เปรียบเทียบกับสมรรถนะที่เราได้ใช้กับตัวเราเอง ว่าระหว่างรถที่ไม่มีกับรถที่มีเนี่ย Traction Control มีช่วยได้เยอะกว่า และก็ส่วนแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนี่ย
ข้างหลังล้อซ้ายมีตอนะ
Traction Control แต่ละแบรนด์เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก็
เราวนวนไปใหม่เดี๋ยววนไปใหม่
ท่านก็ต้องพิจารณานะครับ จากความรู้สึกของแต่ละท่านไปแล้วกัน สำหรับผมก็ค่อนข้างพึงพอใจนะ ใน Trailblazer ทำได้ดีนะฮะ ถ้าทีนี้ถ้าเราแบบระบบ Advanced นิดนึงคือขยับเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไป มีการตอนนี้โช้คอย่างเดียว ซึ่งโช้คเนี่ยรองรับการยกสูงอีกประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ พูดตรงนี้ก็ภรรยาได้ยินด้วย <laughs> นะฮะ ก็สามารถเพิ่มสปริงนะครับ เพิ่มสปริงเพื่อที่จะยืดความสูงขึ้นไป ก็จะยิ่งทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ สปอนเซอร์ใหญ่ก็คือภรรยาของผมนี่แหละครับ ดูดิ นี่คือหนึ่งโฟโลเอางี้แล้วกันหนึ่งโฟโลสบายๆเลย โอ้โห มุมนี้สวยเอาละครับ วนกลับครับ วนกลับ วนกลับอืม
อย่าเพิ่งมานะครับ ผมจะลงไปถ่ายคลิป
รถที่มีกล้องด้านหน้าก็จะ ช่วยให้เรา ขับได้ง่ายขึ้นอีกนะฮะ นี่จะเห็นได้เลยว่า พอเราไม่มีกล้อง Trailblazer ไม่มีกล้องกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยทำให้เราไม่เห็นทิศทางที่จะเกิดขึ้นอุปสรรคด้านข้างซ้ายขวาที่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับ ทำให้เรามองไม่เห็น พอเรามองไม่เห็นเนี่ย มันก็จะเป็นหนึ่งในอุปสรรคในการตัดสินใจในการที่เราจะเดินเดินหน้าไป หรือว่าจะตัดสินใจในการขับเคลื่อนรถไปนะครับ โอ้เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากนะฮะ
นี่ของ Raptor เดี๋ยวเคลียร์ห้องแป๊บนึงนะ มาเลย
เอาละครับ ได้สัญญาณแล้วครับ
ไปเฉียดรถผมครับไปเฉียดรถผมเลยแล้วก็บิดตัวมา
อือหือ กล้องอาจจะมองไม่ชัดนะ แต่ว่ามุมองศาที่มันทิ้งลงมานี่ สูงอยู่เหมือนกัน สูงอยู่เหมือนกัน ชันอยู่เหมือนกัน
ดันมาเลยหักซ้ายคนขับหักซ้าย
อ่า เมื่อกี้ได้เห็นการขับเคลื่อนของ Rocco ช่วงเนินสนับ โอ้ ถือว่าระบบ Traction Control ของ Toyota ที่ให้มานะ
เดี๋ยวจอดเผื่อไว้ก่อน
แจ๋วมากนะครับ แจ๋วมาก จับดีมาก
มาเลยครับ Raptor เดี๋ยวมีฐานีของ Raptor ข้างหน้านี้
สถานี Raptor นะครับ แต่เขาไม่ใช่สถานี Trailblazer นะครับ
จอดรอไว้ จอดมาดู Raptor กันดีกว่านะครับ ให้คนมาถ่ายซูบารุไว้เยอะๆหน่อยนะคลิปอะเดี๋ยวผมจะได้ไปรวมๆกันนะครับคุณน้อง เตอร์ซ้ายมาเลยครับ ซ้ายมาเลยซ้ายมาเลย ซ้ายมาเลยเดี๋ยวให้จอดดู ซ้ายมาเลยซ้ายมาเลย
เสียงช่วงล่างบึ๊บบับบึ๊บบับ
อ่าแรปเตอร์มาจอดรอไว้ก่อนเลย
โช้คต้องบอกว่า ขึ้นสุดลงสุด
จอดรอไว้ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะบอกลายให้
Raptor นี่เขาของแข็งนะฮะ ปล่อยเข้าไป
มาเลยครับล็อกโคมาเลยครับล็อกโค
จะมีคิวของเทรลหรือเปล่า ลุ้นนะ <laughs> โอ้โห นะครับ Rocco ไปแล้วครับ อื้อหือ
ดันมา
อืม
ตรงไว้เลยตรงไว้ก่อนตรงไว้ไม่ต้องเลี้ยวตรงไว้เดี๋ยวรอเทรก่อน
กิ่งไม้
เทรมาเลยเทรมาเลย เอออกซ้ายของเธอเยอะๆก็ได้
นี่นะครับ
น้องเดี๋ยวให้
สถานการณ์
คุณกว้างมาก่อนไหม
โอ้โหรู้สึกตัวเลยว่าโช้คนี่มันบิดตัวนะฮะ
กว้างไปทำอะไรอยู่ครับ
เกิดการบิดตัวนะครับ
เดี๋ยวผมให้คุณอ๋องเขาหาเหลี่ยมเขาอยู่ครับ
เกิดการบิดตัวนะครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
เอาละครับ ไปแล้วครับฟับ
จอดตรงนี้ไว้นะครับเดี๋ยวดูแรปเตอร์
โอ้โห สุดยอดครับ บันไดยังเป็นอุปสรรคเช่นเดิม อ้าวจอด
โอเคคุณกว้างเดี๋ยวจอดรอตรงนี้ไว้ก่อนลงมาเลยครับ
เอียงๆแบบนี้ แล้วลงไปดู แรปเตอร์ครับเขาจะโม้ให้เราดูครับ อ่ะเนี่ยนะครับณจุดนี้ที่รถเราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือตรงนี้ คุณดูเนิน คุณดูตูดรถที่มันขย่งสูงขึ้นไปแล้วองศาความสูงกับเอเวอเรสต์เห็นไหมฮะ มันก็นะสำหรับคนที่เล่นออฟโรดก็จะบอกว่าหูหมูแต่สำหรับมือสมัครเล่นอย่างผมนี่ก็ตื่นเต้นดีครับ อ้าวจอดแล้วฮะ บอกให้จอดแบบนี้ เออ ดูบันไดบันไดมุมมุมนี้นี่โดนบ่อยมากนะครับ แต่ว่าที่สังเกตดูเนี่ย มีองศาที่ผิดเพี้ยนไปน้อยมากถ้าจะมองไม่เห็นนะฮะ ก็ถือว่าที่เขาให้มาเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งที่ใช้ได้เลย ถ้าไม่กระแทกเลยนะครับ ตอนนี้ยืดสุดนะครับ โช้คของคันนี้เป็นเอ่อ Iron Man Foam Cell Pro Iron Man Foam Cell Pro นะครับทำงานเต็มที่สปริงเดิมนะครับ สปริงเดิม แล้วก็เมื่อกี้มีหลังครูดดินไปหน่อยนึงนะฮะมีหลังครูดดินไปหน่อยนึงอ่ามีการบิดตัวของเครื่องยนต์นะครับ ตอนนี้ท่อไอเสียไปเคกอยู่กับชุดแต่งนะครับ ได้ยินเสียงนะ <laughs> ซุ้มล้อฝั่งนี้ครับ แม่งสุดเลย ยันซุ้ม โอ้ย มันมาก